ก็ภายในตัวบ้านนะฮะลูกค้าแล้วก็ภายนอกตัวบ้านนะฮะสร้างขึ้นไม่นานนะฮะก็ประมาณปีที่สามนะฮะแล้วก็ตอนนี้เจ้าของก็ได้ ให้เช่านะฮะให้เช่าเป็นรายเดือนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทนะฮะ ก็หลังนี้เราเคยถ่ายไว้เมื่อ ไม่นานนี้นะฮะเมื่อก่อนเราขายอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะตอนนี้ปรับลดลงมาเยอะเลยนะฮะเป็นบ้านพร้อมอยู่แล้วก็ บ้านใหม่นะฮะด้านหลังก็ ติด ติดกับลำน้ำนะติดกับลำน้ำเป็น แม่น้ำลาวนะลูกค้าเป็นแม่น้ำลาว ตัวบ้านก็แข็งแรงนะฮะแข็งแรงคงทนแล้วก็สวยงามนะฮะ อ๋อ ก็ไปดูด้านหลังนะฮะ นะฮะด้านหลังพื้นที่ ก็ติดกับ แม่น้ำนะฮะติดกับแม่น้ำเป็นแม่น้ำลาวนะฮะก็ไหลสู่น้ำกกนะลูกค้าไหลสู่น้ำกกเหมือนกัน นะฮะ แม่น้ำลาว ก็เป็นแม่น้ำใหญ่นะฮะ ก็รั้วรอบขอบชิดนะฮะบ้านหลังนี้รั้วรอบขอบชิดเลยทีเดียว อ่าด้านหลังนี้นะฮะก็เป็น ส่วนของห้องครัวนะฮะส่วนห้องครัวหรือว่าห้องอเนกประสงค์นะฮะห้องครัวสองที่เลย แล้วก็ห้องน้ำนะฮะ มีห้องน้ำด้านนอกให้ แล้วก็ ตอนนี้มีผู้เช่าอาศัยอยู่นะลูกค้าเราก็ไม่อยากจะถ่ายภายในเพื่อเป็นการรบกวนนะฮะ เพื่อเป็นการรบกวนผู้เช่าอาศัยนะฮะ ก็จะแปะลิงก์นะฮะมีคลิปที่เราเคยถ่ายก่อนหน้านี้นะ อ่าจะจะมีภาพนะฮะหรือว่าเดี๋ยวเราจะวางเป็นภาพนิ่งให้ดูนะฮะว่า ภายในห้องนะฮะจะมี ลักษณะเป็นแบบไหนนะฮะ ก็ด้านหน้าก็จะเป็น ส่วนของที่จอดรถนะฮะหรือไว้อุปกรณ์นะฮะ ก็แปลงนี้ก็ ด้านด้านหน้าของพื้นที่จริงๆนะฮะก็จะมีพื้นที่โล่งนะลูกค้าสามารถทำห้องแถวนะฮะ ก่อหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า เมตรนะลูกค้าความลึกด้านซ้ายนะฮะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เมตร แล้วก็ความลึกด้านขวานะฮะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เมตร นะฮะแนวกำแพงรั้วรอบขอบชิดเลยทีเดียวนะฮะ ก่อนหลังนี้คุ้มค่ามากนะฮะแล้วก็ใกล้เมืองเชียงราย ก็ด้านหน้าแปลงติดถนนนะฮะ ตรงนี้นะฮะสร้างห้องแถวได้อีกสองห้องนะสองห้องกว้างๆนะฮะเหลือไว้ทำทางเข้าด้านหลังนะฮะ ก็ห่างจากถนนเวียงบุรพาแค่ สองร้อยห้าสิบ เมตรเองนะฮะแล้วก็ด้านหน้าแปลงนะฮะหันหน้าไปทางทิศเหนือ ก็ติดถนนลาดยางกว้างแบบนี้เลยนะฮะ ระบบอ่าระบบระบายน้ำนะฮะอยู่ก็อยู่หน้าบ้านนะฮะน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะฮะ ฝนเริ่มตกมาแล้วนะลูกค้า นะฮะ
กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมปั้นทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ กุหลาบเมืองไหนทั่วทินแคว้นในแดนสยามยังบ่เทียมเทียบเท่าความงามเปรียบดังสาวชาวพิงงามเหลือ บ่ได้แต่งเติมเสริมส่งไว้ลวงให้ใครหลงเชื่อปากบ่แดงแป้งบ่ได้เจือ คิ้วบ่ได้ถือดินสอ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาโลมเล้าเอาไปพนอ ด้วยสาวชาวเพ็ญกลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อ กลัวเสียนังกลัวคำโปยอ กลัวน้ำตาหล่อ รินสวง หมู่เฮาเจ้าเหนืออย่าไปเจื้อเชียวหนอคำชาย เดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตาย ปั้นเมืองใต้อูจะหลอกลวง หากปั้นได้เฮาปั้นคงทิ้งเราน้ำตาไหลร่วง หากหลงลมคงโดนหลอกลวง ช้ำสวงเหมือนดังบัวบาน